สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ถ้าขึ้นชื่อว่าสัตว์ที่มีพิษร้าย ใครไปเจอก็ไม่อยากเข้าใกล้ เพราะว่าทุกคนต่างก็รู้ดีว่าพิษมันร้ายแรงขนาดไหน โดยสัตว์แต่ละสายพันธุ์จะมีการโจมตีหลั่งพิษออกมาในแบบที่แตกต่างกันไป และทุกคนเชื่อหรือไม่ว่าเจ้าสัตว์ร้ายเหล่านี้แหละ มันได้ฆ่าชีวิตคนทั่วโลก ปีหนึ่งหลักแสนหลักล้านคนเลย ถึงแม้บางสายพันธุ์ตัวเล็กนิดเดียว แต่พิษมันก็เฟี้ยวใช่ย่อย ต่อยทีบางคนแพ้เดี้ยงคาที่ ซึ่งการจัดอันดับในคลิปวิดีโอนี้เป็นการเอาคืนของพวกมนุษย์ด้วยการจับสัตว์ร้ายเหล่านี้แหละยัดใส่ปากเคี้ยวงำๆต่อให้มีพิษร้ายแรงขนาดไหน ถึงยังไงข้าก็จะกิน เป็นเราแค่เห็นก็เผ่นแล้ว ขนาดเข้าไปใกล้ยังไม่กล้า และเพื่อไม่ให้เสียเวลาเวลา ถ้าพร้อมแล้วไปลุยในอันดับที่หนึ่งกันได้เลย แต่ก่อนจะไปรับชม ช่วยจิ้ม sub จิ้มไลค์ให้ผมที กดทีเดียวด้วยอย่าจิ้มเบิล มาเริ่มกันด้วยอันดับที่หนึ่งจับตะขาบร้อยขา ยัดใส่ปากเคี้ยวงำๆสัตว์ที่ดูยั้วเยี้ยชวนขนลุก เวลาเห็นมันทีต้องมีวิ่งหนีอ่ะ มันคือตะขาบตัวป่วนพิษร้ายกาจที่ชอบผงาดหนวดขึ้นมาต่อสู้ เวลาเจอศัตรูที่ไม่ประสงค์ดี เห็นตัวแค่นี้ลายใช่ย่อยเด้อ มันจะอาศัยในเขตร้อนชื้น ตามป่าเขาที่รกร้าง เป็นสัตว์ขาป้องไร้กระดูกสันหลัง ขนาดความยาวส่วนใหญ่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซน ใครชอบกินน้ำลายกระเซ็นแน่นอน ตัวใหญ่เต็มปากเต็มคำ ทุกคนโฟกัสไปที่ลำตัว ในหนึ่งป้องจะมีขาหนึ่งคู่ และดูจากหัวถึงหางสิ มีกี่ป้องวะเนี่ยนับไม่ถ้วน และด้วยสาเหตุนี้เอง มันอาจมีขาเป็นร้อยเลยก็ว่าได้ เหยื่อของมันส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์จำพวกแมลง แม้กระทั่งสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่า ตะขาบบางตัวก็เคยล่ามาแล้ว เป็นสัตว์กินเนื้อที่หลายคนอาจไม่รู้ ลำตัวที่ยาวบวกขาที่เยอะ มันจะกอดรัดเหยื่อ ไม่ให้ดิ้นหนีมาได้ และสิ่งที่อันตรายอันตรายก็คือเขี้ยวร้ายหนึ่งคู่ด้านหน้า เวลาที่มันกัด มันจะปล่อยพิษออกไป อันตรายถึงขั้นชีวิตเลยเด้อ ถึงกระนั้นก็ตามทีเถอะ ก็ยังมีคนแปลกจากทุกมุมโลกที่จับคว้าตัวมากิน ขนาดดิ้นดูชวนน่าขนลุก ยังเขมือบลงคอไปอีก ส่วนใหญ่คนกินได้บอกว่า ตะขาบเป็นสัตว์ที่มีไขมัน รสชาติคล้ายกับกุ้ง เวลากินมันเข้าไป จะรู้สึกมีแหง กระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋า มีทั้งกินสุกกินดิบกินตากแห้ง ชอบวิธีไหนก็เลือกเอา มาต่อกันด้วยอันดับที่สองแมงป่องสดจุ่มช็อกโกแลต อร่อยจนเลียปากไม่เลิก แมงป่องทอดทั่วไปที่เราเคยเจอ จับเสียบไม้วางขายตามตลาด มันยังไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ basic เกินไปอ่ะ บางคนจับกินสด จุ่มช็อกโกแลตแสนหวานอร่อย มันดูกรุบกรอบดีแฮะ อยากลองบ้างจังแต่ใจไม่กล้า ทุกคนทราบหรือไม่ว่าพิษมันโหดร้ายเพียงใด สายพันธุ์ที่มีพิษรุนแรง อาจทำให้เสียชีวิตได้เด้อ มันจะมีสารพิษต่อระบบประสาท ทำลายกล้ามเนื้อหัวใจ บริเวณแผลจะปวดบวมแดง และมีอาการง่วงซึม และเป็นอัมพาตบางส่วน ผลข้างเคียงเยอะจังเลย น่ากลัวขนาดนี้คนยังกล้ากินอีก ยอมใจจริงๆ ขนาดตัวก็ไม่ใช่น้อย ยาวตั้งแต่สองเซนไปจนถึงสิบเซนหน่อยๆมันจะมีตัวและส่วนอกรวมกัน มีกล้ามขนาดใหญ่คล้ายก้ามปู เอาไว้คอยจับเหยื่อและป้องกันตัว และที่เด็ดมันเลยก็คือ ส่วนปลายหรือว่าหางนั่นเอง เป็นอวัยวะใช้สำหรับต่อย เวลามันขู่ท่าทางมันดูน่ากลัว ชูหางอื้อหือไม่กล้าเข้าใกล้ คนทั่วโลกนิยมกิน กินสุกเอาไปทอดว่าไปอย่าง แต่กินดิบจุ่มช็อกโกแลตนี่สิ เห็นแล้วขนคิงลุกอะมันกลายเป็นของหวานตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ เพียงแค่ตัดหางออกคือจบ ก็สามารถกินได้ทั้งตัว แต่รูปร่างน่ากลัวของมันนี่สิ ผมเองคนนึงแหละ เห็นแล้วก็ไม่กล้ากิน ดิ้นยั้วเยี้ยในลิ้นว้ายจะอ้วก มาต่อกันด้วยอันดับที่สามกันเลย ดื่มพิษงูเพียวๆ เห็นแล้วเสียวไส้แทน การกินเนื้องูถือเป็นเรื่องปกติ basic ไปเพราะส่วนใหญ่คนกินกันเยอะมันจึงไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่แต่การดื่มพิษงูนี่สิโหดูโหดใช่ย่อยเด้อเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าพิษงูมันอันตรายอยู่แล้วเสี่ยงกินเข้าไปหัวใจวายไม่รู้ตัวมันจะเป็นของเหลวที่มีสีเหลืองอ่อนประกอบด้วยสารพิษต่างๆมากกว่า ยี่สิบ ชนิดเลยส่วนใหญ่จะเป็นโปรตีนในสัดส่วนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือจะเป็นคาร์โบไฮเดรตมันก็ดูมีประโยชน์นะเนี่ยไม่น่าจะมีโทษมันมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทพอหลั่งพิษเข้าสู่ร่างกายมันจะเกิดการอุดกั้นที่จุดเชื่อมต่อระหว่างเส้นประสาทและกล้ามเนื้อนี่เองทำให้เกิดตาพร่าชาริมฝีปากอาการหนักสุดคือหายใจไม่ได้ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหลังถูกงูมีพิษกัดปะโถเว้ยน่ากลัวน่ากลัวแต่มันก็จะมีคนบางกลุ่มที่มีรสนิยมชอบดื่มพิษงูเพราะเข้าใจว่ามันคือยาโดบกินแล้วก็ปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยหัวใจและหลายคนฟังมาอาจจะสงสัยว่าคนกินพิษงูรอดมาได้ไงวะเนี่ยมันอาจเกิดจากสาเหตุต่อไปนี้เนื่องจากพิษงูมันจะไม่เป็นอันตรายหากไม่ได้เข้าสู่กระแสเลือดคนที่ดื่มเข้าไปทางเดินอาหารต้องดีบาดแผลนี้ห้ามมีเลยพอมีเช่นนั้นพิษจะเข้าสู่กระแสเลือดได้อ๋อที่แท้ก็งี้นี่เองใครฟังมาขนาดนี้แล้วเกิดอยากสนใจกินดูผมขอเตือนไว้ก่อนนะมันก็ยังอันตรายอยู่ดีไปหากินอย่างอื่นแทนเถอะ อันดับที่สี่กินเนื้อปลาปักเป้าที่มีหนามเต็มลำตัว อันดับนี้ผมจะพาลงทะเลพาไปดูปลาที่สามารถพองตัวได้แถมมีพิษอันตรายอีกมันมีชื่อว่าปลาปักเป้าในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าปลาฟูกุชื่อดูน่ารักตะมุตะมิงมันถูกแบ่งออกเป็นสองชนิดคือปลาปักเป้าน้ำจืดกับปลาปักเป้าทะเลทั้งคู่มีพิษหมดเลยเพียงแต่พิษคนละตัวอวัยวะภายในทั้งตับลำไส้รวมไปถึงหนังของปลาพอตรวจสอบแล้วมีพิษซ่อนอยู่ในส่วนที่มีพิษมากสุดจะเป็นไข่ของปลาปักเป้าใครเผลอไปกินนะโอ้โหรู้เรื่องเนื้อของมันจะมีพิษน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยสิ่งสำคัญจึงอยู่ที่คนปรุงว่าจะแล่ปลาดีขนาดไหนในส่วนใหญ่ที่กินไปเจอพิษจะเกิดจากขั้นตอนแล่เนื้อปลานี่แหละ skill ไม่ถึงจริงทิ้งมีดดีกว่าคนกินเสี่ยงอันตรายอ่ะจะต้องมีความชำนาญระมัดระวังระดับสูงและพิษมันยังทนความร้อนสูงด้วยผัดจนไหม้พิษยังสามารถใช้การได้สุดยอดจะปลาปักเป้าถ้ากินเจอพิษมันจะมีอาการชาลิ้นชาปลายนิ้วมือคลื่นไส้อาเจียนรุนแรงมาหน่อยก็คือเป็นอัมพาตและอาจเสียชีวิตลงได้น่าเศร้าใจจังเลยเพราะอยากกินของอร่อยแท้ๆก็รู้ว่ามันเสี่ยงอ่ะแต่ใจก็อยากขอลองกินสุดท้ายสูญสิ้นชีวา มาต่อกันด้วยอันดับที่ห้าอ้าปากเขมือบแมงมุมยักษ์เห็นแล้วอยากคลื่นไส้ ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่นิยมกินแมงมุมยักษ์เอาไปอบใส่กระเทียมกองโตโอ้โหอร่อยจังเลยแถวนั้นหาซื้อโคตรจะง่ายขนาดข้างทางยังมีขายเอามาเสิร์ฟถึงหน้าประตูอู้หูทุกคนทราบหรือไม่ว่าบางสายพันธุ์มันมีพิษเด้อโดนกัดทีอาจถึงชีวิตในส่วนใหญ่ประเทศไทยมีห้าชนิดอาการหลังโดนกัดมันจะมีหลายความรุนแรงตั้งแต่อาการปวดบวมแดงจนถึงวิงเวียนศีรษะมีอาการไข้หนาวสั่นจนเกิดการช็อกหมดสติฟังมาขนาดนี้หลายคนอาจจะกลัวกลัวแต่มันกลับกลายเป็นอาหารยอดฮิตในชุมชนคนกัมพูชาเป็นอาหารด่วนจานพิเศษที่คนแถวนั้นได้บอกว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเบื่อถึงแม้ในปัจจุบันเจ้าแมงมุมเหล่านี้จะค่อนข้างหายากเพราะนายทุนถางป่าซะเตียนเลยแมงมุมยักษ์หนีหมดราคามันจึงขึ้นสูงปี๊ดและก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่หลังจากนำตัวไปทอดกรอบมันสามารถทำลายพิษได้ด้วยแต่ไม่แน่ใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเวลากินไปจะมีความเสี่ยงแต่คนในเมืองนี้ส่วนใหญ่กินหมดสงสัยมันจะอร่อยโพดแต่ผมแค่เห็นภาพมันก็ติดตาตึงใจแล้วว่าน่าชวนขนลุกซะเหลือเกินตัวสีดำยั้วเยี้ยขายาวกัดไปทีไส้ทะลักเต็มปากผมคนนึงละขอบาย อันดับที่หกกิ้งกืออือหือขนคิงลุก ในช่วงนี้บางพื้นที่ฝนตกบ่อยเราอาจพบเห็นกิ้งกือในพื้นที่ต่างๆสมัยก่อนตอนผมยังเด็กถนนลูกรังดินแดงอ่ะขับมอไซค์ผ่านทีไรเห็นกิ้งกือเป็นร้อยๆตัวบ้านเกิดผมกิ้งกือโคตรเยอะตัวสีดำสีฟ้าโอ้โหมีทุกสีเจ้าสีอะไรเดี๋ยวพาไปดูเด็กบางคนเห็นวิ่งเข้าไปเล่นรู้หรือเปล่ามันอันตรายเด้อถึงแม้มันจะไม่กัดแต่หากเอามือไปสัมผัสสารพิษของกิ้งกือจะถูกปล่อยออกมาบริเวณข้างลำตัวส่งผลให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดผื่นแดงได้ยิ่งเด็กน้อยนะยิ่งแพ้เยอะหากเผลอไปจับเข้าให้เรารีบล้างด้วยสบู่ถูๆให้สะอาดเลยอาการจะหายภายในเจ็ดวันก็ถือว่านานเติบปะเนี่ยทนคันทนแพ้ไปเลยเจ็ดวันเต็มฟังมาขนาดนี้หลายคนอาจกลัวกลัวแต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่ชอบกินเนื้อกิ้งกือมันจะมีกรดไขมันแคลเซียมและธาตุเหล็กประโยชน์ล้นหลามใครกินไปเจอพิษนะช่วยกันหามเข้าโรงพยาบาลด้วยเด้อในส่วนข่าวลือกิ้งกือมีมากมายแต่ใครอยากลองกินก็ต้องทำใจเอาไว้ด้วยถึงแม้มันจะปรุงสุกแต่ก็ยังมีพิษแอบแฝงอยู่ใครสนใจอยากลิ้มลองก็ยอมรับความเสี่ยงเอาไว้ด้วย มาต่อกันด้วยอันดับที่เจ็ดกันเลยกินแมงกะพรุนมันเหมือนกินวุ้นไหมอะ แมงกะพรุนสัตว์ร้ายอันตรายลำตัวส่วนใหญ่จะเป็นสีใสแถมมีหลากหลายชนิดด้วยในส่วนสายพันธุ์ที่สามารถทำให้เสียชีวิตได้คือแมงกะพรุนกล่องที่กระแสน้ำพัดมาจากออสเตรเลียแค่เราไปสัมผัสถูกหนวดมันจะเป็นพิษต่อผิวหนังจะเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนขั้นรุนแรงมาหน่อยจะมีอาการหอบหายใจไม่ออกและอาจช็อกก็ได้ทางที่ดีเลยหากไปเล่นน้ำทะเลแล้วเกิดเจอแมงกะพรุนห้ามยื่นมือเข้าไปจับเพราะเนื่องจากเราอาจไม่รู้ว่ามันคือแมงกะพรุนสายพันธุ์ไหนถึงความเสี่ยงจะมีมากหน่อยแต่คนส่วนใหญ่ก็ชอบกินเพราะมันอุดมไปด้วยโปรตีนทะเลฝั่งออสเตรเลียมีแมงกะพรุนหลายชนิดที่สามารถจับนำมากินได้แต่ต้องดูให้ดีหน่อยเด้อหากจับสายพันธุ์ผิดมาแล้วก็กินเข้าไปงานเข้าแน่นอนจุดเด่นมันคือรสสัมผัสเวลากินไปเคี้ยวสนุกดีคล้ายกับกระดูกอ่อนน่ะกึบกับกึบกับ อันดับที่แปดกินตัวผึ้งแบบเต็มคำ น้ำหวานแสนอร่อยจากรังผึ้งซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมากหวานหอมชื่นใจอ่ะขนาดภาคไปยังอยากกินแต่ว่าชาวบ้านคนทั่วไปปีนไปคว้ารังมันมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเด้อต้องเจอต่อยสักตัวสองตัวนี่แหละอาการหลังจากนั้นจะรู้สึกคล้ายถูกเข็มแทงจืดๆเลยแหละอาการต่อมาจะปวดร้อนพอ สองถึงสาม ชั่วโมงผ่านไปมันจะหายเองโดยธรรมชาติแต่ถ้าใครเจอรุมหลายสิบตัวแนะนำส่งตัวหาหมอดีกว่าบางรายอาจเกิดอาการแพ้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ถือว่าน่ากลัวเติบมาเนี่ยผึ้งตัวเล็กนิดเดียวแต่พิษมันก็เฟี้ยวอยู่ในส่วนใหญ่คนกินน้ำหวานแต่พอนานเข้าเจอคนแปลกจับตัวผึ้งยัดใส่ปากไปด้วยพระเจ้าช่วยของจริงนี่ว่าอร่อยไม่อร่อยผมไม่รู้แต่ดูปากพี่แกสิเจอดูไม่ได้เลยหนึ่งในล้านเลยก็ว่าได้ที่กินตัวผึ้งเป็นๆ และทุกคนนะครับสามารถรับชมคลิปเก่าไว้ทางนี้เลยกดเลยกดเลย ในส่วนใครชอบดู spoil ซีรีส์เกาหลีไปตามช่องนี้ได้เลยรับรองฟินมาก